คุณไม่ต้องไล่ล่าความฝัน ถ้าคุณจูนคลื่นพลังงานให้ถูก คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนดูไม่ต้องดิ้นรนอะไรเลย แต่กลับได้ในสิ่งที่พวกเขาต้องการอย่างง่ายดายที่สุด และในขณะที่บางคนก็ทำทุกอย่างถูกต้องทำเยอะด้วยซ้ำแต่ก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างนั้นยังไม่ขยับไม่ก้าวหน้า อับราฮัม ฮิกส์ได้บอกไว้ชัดเจนว่า คุณไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณอยากได้ แต่คุณจะดึงดูดสิ่งที่ตรงกับพลังงานที่คุณเป็น วันนี้คุณจะเข้าใจว่าแท้จริงแล้ว ความฝันของเรานั้น ความสำเร็จของเรานั้น ไม่ต้องวิ่งหาก็ได้ ถ้าคุณจูนคลื่นในใจให้ตรง ชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ ก็จะวิ่งเข้ามาหาคุณเอง ข้อ 1 คลื่นพลังงานของคุณในวันนี้เท่ากับโลกของคุณในวันพรุ่งนี้ ไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากได้ แต่เป็นสิ่งที่คุณแผ่พลังงานออกไปในวันนี้ ที่จะกลายเป็นความจริงของคุณในวันข้างหน้า ถ้าคุณนั้นอยู่ในคลื่นของความกังวล สงสัย ความลังเล ความกลัว ความรู้สึกขาดแคลน ชีวิตของคุณนั้นก็จะเต็มไปด้วยสถานการณ์ที่สะท้อนพลังงานเหล่านั้นกลับมายังโลกความเป็นจริง จงจำไว้ว่าคุณคือสถานีส่งสัญญาณพลังงาน และชีวิตก็คือผู้รับ ถ้าคุณส่งคลื่นความขาดแคลน ความขาดแคลนนั้นจะสะท้อนกลับมาหาคุณ ถ้าคุณส่งคลื่นความมั่นใจ โอกาส ความมั่งคั่ง และผู้คนก็จะตอบรับคลื่นเหล่านั้น สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัววันนี้ คือตัวสะท้อนคลื่นในตัวคุณเมื่อวาน หรืออดีตที่ผ่านมา ยกตัวอย่างเช่น หญิงสาวคนหนึ่งที่เริ่มต้นทุกวันด้วยความเครียด พบว่าเธอมีแต่ลูกค้าเรื่องมากและงานสะดุด แต่เมื่อเธอเริ่มจูนจิตจูนคลื่นพลังงานใหม่ ขอบคุณสิ่งที่เธอมีอยู่ ชีวิตเธอก็ราบรื่นขึ้นในเวลาไม่กี่สัปดาห์ ข้อ 2 ความปรารถนาเพียงอย่างเดียวไม่ได้สร้างแรงดึงดูด ถ้าคุณอยากได้อนาคตของคุณ สิ่งที่คุณต้องการมันยังไม่เพียงพอ เพราะความอยากนั้นมักจะแฝงมาด้วยพลังของความขาด ถ้าคุณอยากได้เงินแต่มาพร้อมกับความกลัวว่าจะไม่มีเงิน พลังงานของคุณก็จะจูนกับคลื่นความขาดแคลน ไม่ใช่ความมั่งมี ความมั่งคั่ง เป้าหมายที่มาพร้อมกับความตื่นเต้น จะสร้างคลื่นที่ดึงดูดอะไรก็ตามเข้ามาสู่ชีวิตคุณ แต่เป้าหมายที่มาพร้อมกับความกลัว ความสงสัย ความลังเล จะสร้างคลื่นพลังงานที่ขัดขวางและต่อต้านทุกสิ่ง จงเปลี่ยนจากอยากได้ให้กลายเป็นฉันพร้อมรับ ฉันอนุญาต และอยู่ในอารมณ์ของการที่ฉันมีแล้วเป็นแล้วมากกว่าฉันยังไม่มี ข้อ 3 จิตสำนึกเท่ากับคลื่นหลักที่ดึงดูดทุกอย่างเข้ามา คุณสามารถพูดอะไรออกมาก็ได้ แต่จิตลึกในใจของคุณนั้นจะรู้สึกอย่างไร นั่นก็คือสิ่งที่จักรวาลฟังจิตสำนึกของคุณ คือคลื่นความถี่หลักที่คุมชีวิตทั้งหมด ถ้าจิตของคุณรู้สึกว่าเขาไม่คู่ควร สิ่งดีๆจะเข้ามาแล้วก็จากไปในที่สุด ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกังวล คุณกลัวตลอดเวลา แม้คุณจะยิ้มอยู่ภายนอก จักรวาลก็ยังตอบสนองต่อความกลัวนั้นอยู่ดี จิตลึกจะส่งคลื่นแรงกว่าคำพูดหลายเท่า จงทำให้จิตลึกรู้สึกถึงความมั่นคงมากกว่าพยายามสร้างภาพภายนอก เช่น ผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาพยายามทำตัวให้มั่นใจต่อหน้าคนอื่น แต่ในใจนั้นรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ เขาเริ่มเปลี่ยนพลังงานโดยการนั่งสมาธิฝึก affirmation กับตัวเองด้วยความรักทุกเช้า ภายในเดือนเดียวเท่านั้น เธอเริ่มได้รับโอกาสใหม่ๆ ที่ดีกับชีวิตเธอ ข้อ 4 อารมณ์คือสัญญาณบอกคลื่นที่คุณกำลังจูนอยู่ ไม่ต้องคาดเดาให้ยาก แค่มองว่าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกและคิดอย่างไร อารมณ์ที่คุณอยู่นั้นเท่ากับคลื่นที่ส่งคุณออกไป และดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการกลับเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณรู้สึกว่าเบา โล่ง ปล่อยวาง คลื่นของคุณอยู่ในสถานะเปิดรับและอนุญาต ถ้าคุณรู้สึกนวงๆ ตึง หนัก แน่นหน้าอก หนักเนื้อหนักตัว คลื่นของคุณนั้นอยู่ในคลื่นของการต่อต้าน จงใช้อารมณ์เป็นเครื่องชี้วัดคลื่นไม่ใช่ความคิด อารมณ์ดีเท่ากับคลื่นเปิด เท่ากับอนุญาต อารมณ์ลบเท่ากับคลื่นปิด เท่ากับไม่อนุญาต ถ้าคุณนั้นอยากจะเปลี่ยนผลลัพธ์จงเปลี่ยนอารมณ์ เช่น ชายคนหนึ่งที่เคยโฟกัสแค่ตัวเลขยอดขาย เขาเริ่มหันมาฟังเพลงที่เขารักก่อนเริ่มงาน เขาพบว่าวันที่เขามีอารมณ์ดีที่สุด คือวันที่ลูกค้าตอบรับดีที่สุด ข้อ 5 คลื่นภายในสำคัญกว่าคำพูดภายนอก คุณสามารถโพสต์เป้าหมายทุกวัน บอกว่าคุณมั่นใจ แต่ถ้าคลื่นพลังงานภายในของคุณนั้นยังจูนกับความลังเล ความไม่เชื่อ และความสงสัยนั้น ชีวิตในโลกภายนอกก็จะสะท้อนสิ่งนั้นในที่สุด จงอย่าหลอกตัวเองด้วยคำพูดที่คุณนั้นก็ไม่รู้สึกอินกับมัน จงฝึกให้คลื่นภายในตรงกับสิ่งที่คุณกำลังพูด ถ้าไม่เชื่อก็ยังไม่ต้องพูดก็ได้ ให้เริ่มจากฉันรู้สึกไปก่อน แล้วค่อยพูด คลื่นจริงเท่ากับการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริง เช่น หญิงสาวคนหนึ่งฝึกพูดว่าฉันมั่นใจ แต่ลึกๆแล้วเธอก็มีความกลัวในใจลังเล แล้วเธอก็เปลี่ยนมานั่งเงียบๆ สัมผัสความมั่นใจภายในจินตนาการ และจึงเริ่มพูดคำเดิมอีกครั้ง พร้อมกับอารมณ์ใหม่ที่สอดคล้อง ข้อ 6 คลื่นของความเป็นผู้รับจะดึงดูดมากกว่าคลื่นของผู้ไล่ล่า ถ้าคุณอยู่ในพลังงานของคนที่ต้องได้ หรือว่ายังไม่มีหรือว่าไล่ล่า คุณจะจูนคลื่นของแรงต้านในที่สุด แต่ถ้าคุณนั้นเป็นผู้เปิดรับอนุญาต ผู้พร้อม ผู้ยอมให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไหลมา ทุกอย่างก็จะมาเองโดยที่คุณไม่ต้องไล่ล่า พลังงานของการไหลเวียนจะสูงกว่า พลังงานของการบีบคั้นและพยายามและดิ้นรน คลื่นที่ไว้วางใจนั้นจะดึงดูดมากกว่า คลื่นของการควบคุม จงถามตัวคุณเองว่า ฉันกำลังเปิดรับในตอนนี้ หรือว่าดิ้นรน พยายาม หรือว่าฉันกำลังไล่ล่ากันแน่ ถ้าคุณเหนื่อย ดิ้นรนและพยายาม แปลว่าตอนนี้คุณกำลังจูนผิดคลื่นแล้วครับ ต่อมาครับ นั่นก็คือข้อ 7 ความฝันไม่ตอบสนองต่อความอดทน แต่มันจะตอบสนองต่อความสอดคล้องในที่สุด หลายคนนั้นอดทนทำสิ่งเดิมๆมานาน แต่ทำไมความฝันพวกเขายังไม่มาสักที ยังไม่เกิดผลลัพธ์ นั่นเป็นเพราะพวกเขาทำไปโดยไม่มีคลื่นความสอดคล้อง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจูนคลื่นภายในให้ตรงกับความฝันของคุณ พลังงานในโลกภายในก็จะเปลี่ยนทันที ความสอดคล้องของคลื่นพลังงานเท่ากับสนามพลังงานคุณได้เปิดขึ้นแล้ว การทำซ้ำโดยไม่มีอารมณ์ที่ตรงไม่ต่างจากการวนซ้ำทั้งที่รู้ว่าตัวเองก็จะไม่มีผลลัพธ์ พลังงานไม่ได้วัดที่ปริมาณการทำแต่วัดที่คุณภาพของพลังงานขณะที่คุณลงมือทำอย่าฝืนแต่จงจูนพลังงานใหม่ เช่น ผู้หญิงคนหนึ่งที่ฝึกพูด affirmation ทุกเช้า แต่มันก็ไม่ได้ผลสักที จนวันหนึ่งเธอเปลี่ยนมานั่งเงียบๆนั่งสมาธิแล้วถามตัวเองว่า ฉันอยากจะรู้สึกยังไงกันแน่ พอเธอเริ่มพูดพร้อมกับความรู้สึกที่แท้จริง สุดท้ายแล้วพลังงานของเธอเปลี่ยน และโอกาสใหม่ก็เริ่มไหลเข้ามาสู่ชีวิต ข้อ 8 การฝึกอารมณ์ดีเท่ากับการฝึกจูนคลื่นที่แท้จริง การมีอารมณ์ดีนั้นไม่ใช่แค่การทำให้ตัวเองรู้สึกดีเท่านั้น แต่มันคือภาวะการเป็นคลื่นเปิดและอนุญาต การอยู่ในอารมณ์บวกเป็นเสมือนกับการปรับเสาอากาศของคลื่นวิทยุให้รับสัญญาณชีวิตที่คุณต้องการได้ชัดมากขึ้น จำไว้ว่าจิตที่ดีนั้นไม่ใช่แค่การคิดดีคิดบวกเท่านั้น แต่คุณจะต้องรู้สึกดีอินกับมันจริงๆ อย่าฝืนยิ้มให้สร้างสิ่งแวดล้อมที่พาให้คุณยิ้มอารมณ์ดีก็จะดีกว่านะครับ จงทำสิ่งเล็กๆที่คุณรักก่อนเริ่มวัน เช่นอาจจะฟังเพลงก็ได้ เดินเล่นออกกำลังกาย เขียนขอบคุณหรือว่าหัวเราะก็ได้ เมื่อคลื่นพลังงานคุณดีแล้ว โอกาสที่ดีก็จะหาคุณเจอในที่สุด ข้อ 9 คลื่นใหม่เท่ากับพฤติกรรมใหม่ และเมื่อคุณมีพฤติกรรมใหม่ คุณก็จะมีผลลัพธ์ใหม่จำไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตในวันนี้ แค่เปลี่ยนคลื่นภายในใจ พฤติกรรมของคุณจะเปลี่ยนไปโดยธรรมชาติ และเมื่อพฤติกรรมเปลี่ยน โลกภายนอกก็จะเปลี่ยนตามในที่สุด จงเปลี่ยนตัวตนที่คุณรู้สึกว่าคุณเป็น แล้วพฤติกรรมของคุณก็จะเปลี่ยนตามในที่สุด ตัวอย่างเช่น จากคนขี้กลัวเริ่มเดินหลังตรงขึ้น พูดชัดขึ้น โลกก็จะสะท้อนความมั่นใจกลับมาหาคุณ พลังงานก่อนการกระทำสำคัญกว่าการกระทำ ถ้าคุณเองอยากจะเห็นผลลัพธ์ใหม่ อย่าพยายามเปลี่ยนผลลัพธ์ให้เปลี่ยนคลื่นพลังงานซะก่อน ข้อ 10 ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกติดขัด แปลว่าตอนนี้คุณจูนคลื่นผิดพลังงาน ไม่ใช่ว่าคุณผิดนะครับ แต่คุณอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ คุณอาจกำลังใช้พลังงานเยอะ ทำสิ่งถูก เป้าหมายถูก แผนถูก แต่รู้สึกว่ามันหนักจัง มันหน่วงจัง มันยากจัง มันดิ้นรน มันตึง มันขัดไปซะหมด ทั้งหมดนี้แปลว่าคุณจูนคลื่นไม่ตรง ไม่ใช่ว่าคุณผิดอย่างที่บอกนะครับ แต่พลังงานของคุณกำลังต้านสิ่งที่คุณอยากได้ต่างหาก ความง่ายเท่ากับสัญญาณของการอยู่ในคลื่นที่ถูก ความรู้สึกผิด ฉันต้องทำ ฉันต้องบีบตัวเอง ฉันต้องพยายาม มักจะเป็นคลื่นของความกลัวแอบแฝง ให้คุณหยุดก่อน มีสติ แล้วเช็คอารมณ์ในตอนนี้ ตอนนี้ฉันอยู่ในคลื่นไหนกันแน่ ให้คุณถามตัวเองไว้ ถ้าคุณเปลี่ยนอารมณ์ ผลลัพธ์คุณก็จะเปลี่ยน ข้อ 11 ทุกสถานการณ์ในชีวิต คือกระจกสะท้อนคลื่นพลังงานที่คุณแผ่ออกไปในโลกความเป็นจริง ถ้าคุณเจอคนพูดจาแย่ๆกับคุณบ่อยๆ ถ้าคุณเจอเหตุการณ์สะดุดซ้ำๆบ่อยๆ อย่าเพิ่งโทษโลกภายนอกนะครับ ให้ย้อนกลับมาดูว่าตอนนี้คุณอยู่ในคลื่นพลังงานแบบไหนกันเชียว ชีวิตของคุณนั้นคือกระจกที่ซื่อสัตย์ที่สุด มันไม่เคยโกหก ถ้าคุณอยู่ในความไม่สงบ มันก็จะไม่สงบในโลกภายนอกเช่นเดียวกัน แต่ถ้าคุณอยู่ในโลกที่มีแต่ความสงบ มีสติ โลกก็จะสงบกับคุณกลับ ถ้าคุณรู้สึกว่าคนไม่เห็นค่าของคุณ แปลว่าคุณนั้นอาจจะยังไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง จงเปลี่ยนพลังในใจ แล้วสิ่งสะท้อนโลกภายนอกก็จะเปลี่ยนแปลง ข้อ 12 ความฝันของคุณนั้นรออยู่ในคลื่นที่คุณต้องกลายเป็นมันซะก่อนครับ ไม่ใช่ว่าคุณรอให้รวยแล้วค่อยรู้สึกรวยแล้วก็มั่นใจในเรื่องของการเงิน ไม่ใช่ว่าคุณรอให้คุณมีความรักดีๆ มีแฟนดีๆ แล้วจึงจะรู้สึกว่าฉันเป็นที่รักมีคุณค่า แต่คุณนั้นจะต้องรู้สึกว่าคุณเป็นคนคนนั้นซะก่อน แล้วความฝันจึงจะเจอคุณ ไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่นก็ได้ครับ แต่จูนให้ตรงกับเวอร์ชั่นและโมเดลที่คุณอยากจะเป็นในที่สุด คนที่คุณอยากเป็นนั้นเขาคิด เขาพูด เขาทำ เขามีพลังงานแบบไหนกันเชียว คุณก็เป็นแบบนั้น ฝึกซ้ำๆทุกวันครับ จงฝึกพูดกับตัวเองจากจุดมุ่งหมาย เช่น ฉันเป็นคนที่รักตัวเองลึกซึ้งอยู่แล้ว ทุกอย่างที่คุณอยากได้นั้น มีอยู่ในแล้วในคลื่นความถี่ของคุณ แต่คุณจะต้องกล้าและอนุญาตให้คุณรู้สึกว่าคุณมีมันได้ คือเอาง่ายๆครับจะต้องรู้สึกว่าอนุญาตและคู่ควร ถ้าคุณนั้นอยากได้อะไร ให้ฝึกเป็นคนที่ฉันมีมันอยู่แล้วในจิตใจซะก่อน เช่น ผู้หญิงคนหนึ่งอาจจะเคยพูดว่า ถ้าฉันเนี่ยได้งานในฝัน ฉันถึงจะมีความมั่นใจ แต่เปลี่ยนใหม่ครับ ฉันมีความมั่นใจ และฉันสมควรได้งานในฝันนั้น และภายใน2 สัปดาห์ เธอก็ได้งานตรงกับสิ่งที่เธอวางคลื่นพลังงานไว้เป๊ะๆเลย ความฝันนั้นไม่เคยไปไกลจากคุณ มันแค่อยู่ในคลื่นพลังงานที่คุณยังไม่จูนให้ตรงเท่านั้นเอง เมื่อคุณหยุดพยายามดิ้นรน แล้วเริ่มจูนพลังงานในใจให้สอดคล้อง ชีวิตที่คุณอยากได้นั้นจะไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องพยายามวิ่งไล่ล่าอีกต่อไป แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ มันจะวิ่งมาหาคุณเองโดยคลื่นเดียวกับสิ่งที่คุณเป็น สรุปก็คือ คุณอยากจะดึงดูดอะไรก็ตามในชีวิตนี้ คุณจะต้องจูนพลังงานให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการดึงดูด ใครในที่นี้เห็นว่ามีประโยชน์ครับ พิมพ์ให้หน่อยครับว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เอาไว้ เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆสัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ